โอ้ย โอ้ย คุณพ่อคุณแม่บังเกิดเกล้าเอ้ย มาซอยหล่าเด้อบัดนี้ ถนนเป็นน้ำแข็งนะคะ เมื่อกี้เดินขึ้นมาจะมาขึ้นรถเนี่ย เดินจะมาขึ้นรถก็น้ำแข็งลื่นเลย ขนาดคนยังมื่นเอา ว้าย เฮ็ดจังไง คอยแป๋วนะเฮาเนาะ อย่าสไลด์ใส่เสาเด้อ โอ้ย ถนนลื่นมาก มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ เพราะว่าหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ สิไปทางนี้บ่ ไปทางใด สิไปทางเก่านี่ นั่น นั่น ว่าอันนี้มันเป็น ตั้งท่าก่อน ถนนลื่นมากเลยค่ะ เมื่อกี้น่ะ เดินจะมาขึ้นรถก็ปืดเลย คนเดินก็ลื่น มันเป็นน้ำแข็งไปหมดเลย แข็งลื่นมันเลย โอ้ย มาเด้อ สติสตังค์ ตั้งท่ากันเด้อ พุทโธ ธัมโม สังโฆ คุณพ่อแม่ เทวดาบุญรักษา เทวดาคุ้มครอง พ่อแม่เจ้าคุ้มครองเด้อค่ะ เดินทางกลับบ้าน ขับรถ อย่าให้มันมื่นเด้อ อย่ามีลื่น คือวันนั้นน่ะ มันทำให้ผวาจนวันนี้เลย บ่เคยเป็นนะ เป็นมื้อนั้นมื้อเดียว ย้าน ข้อยคือย่านแท้ละ กระจกก็เป็นฝ้า จั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดสิถนัดเนาะ แบบใดเนาะ แบบว่า ตั้งท่าให้มันที่สุดก่อน กระจกก็มัวบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย มันบ่มีแนวดีเนาะ ไปหาหม่องเฮ็ดกระจกให้มันเซามัวก่อน เข้าไปจอดในลานจอดรถก่อน กระจกมันมัวมากเลย หน้าห้างยังมีรถเยอะอยู่นะคะ ก็จะจอดตรงนี้ ก็จะให้รถเห็นกระจกเซิร์ฟมัวไหม ตั้งท่าดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 Hunter Hunter Miller, how are you? <laughs> เสียงบันดาวแบบว่าสวัสดีทั้งบ้าน กระจกมัว มัว บ่เห็นทาง ไงนะเนี่ย ตรงไหนที่ปรับให้กระจกไม่มัวครับ มีคนบอกอยู่นะ ปรับไม่ให้กระจกมัวแหม หม่องใดนอ มีปุ่มอยู่ กดมั่วรถเนาะ อ้าว มันหยังล่ะนี่ มันเขียนว่าหยัง ฟรอนต์ว่าซั่น ได้บ่ ปรับบ่ให้กระจกมัวแหม ใสขึ้นแล้วนะเนี่ย โอ้ย สุดไปใส ยาก มีประสบการณ์ที่เลวร้าย กลัวเลย สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ ปลอดภัยเด้อ อันนี้ยังบ่ม่วนปานใดเด้นี่ เนาะ จั่งใด ย้านเข้าไป เจอวันนั้นน่ะ ถนนลื่นแล้วเหยียบเบรกไม่อยู่เลยไหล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 ไปเลย มื้อนี้ก็เลยย้านแฮงแน่เนี่ย ทดสอบเบรกกัน อยู่นะ ตรงเนี้ยมันไม่ลื่น ตรงนี้มันไม่เป็นน้ำแข็ง ไปได้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อแม่ คุ้มครองผู้ข้าเด้อ คุ้มครองอีหล่าขับรถปลอดภัยเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า แม่แม่ ป๊าดโรงหนังรถเต็มอยู่ ซื้อบ่มีเวียกมีงาน โอ้ยแม่นนั่นนะลื่นอีกแล้ว ตายแล้วข่อยบ่กล้าไปเร็วนะเนี่ย รถลื่นค่ะรถลื่น ท่านข้างหลังด่าซะเนาะ เฝ้าก็ไปก่อนแล้วเด้อ ลูกพี่ ลาบ่ฟ้าวเด้อ หลายย่าน ไปก่อนเลยลูกพี่ โอ้ย รถดังแฮะ สู้สู้สู้ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนฟ้า กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ไปแล้วเรา ไปเลี้ยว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  กด เฮ้ยไฟเขียวแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ หลิวตาสิวตามองนิดนึง อันนะครับรถยากยากหิมะเป็นน้ำแข็งไหม หิมะเป็นน้ำแข็งแล้วมันลื่น รถรุ่นใหม่รถแบบว่ามีระบบกันลื่นอะไรอยู่แต่ว่า กดปุ่มไหนกดบ่เป็น แต่ว่าวันนั้นน่ะ หิมะมาครั้งที่แล้วน่ะ ขับรถออกมาจากห้างนี้แหละ ลื่นเลยลื่นแบบว่า คือเราจะหยุดใช่ไหมเบรกตอนจะเลี้ยวปรากฏว่ามันเบรกไม่อยู่เลยมัน ปืดปืดไปเลยทีนี้พอติดไฟแดง ติดไฟแดงก็จะเหยียบเบรกนี่แหละตอนนั้นน่ะ ปรากฏว่ารถไถลไปเรื่อยเลยเบรกไม่อยู่เลย ลื่นไปจะไปชนคันหน้าเลยคันหน้าพอดีเขา ใส่เขามีประสบการณ์อ่ะเขาหลบออกไปข้างด้านข้างไง เขาคงเห็นเขาคงรู้ว่ารถเราลื่นหรือเปล่า หรือว่าเป็นบุญของเฮา เทวดาคุ้มครองเทวดาซุกรถคันหน้านี้เลย ว่ารถคันหน้าบ่หลบให้ ทีนี้พอรถคันหน้าหลบนะตอนนั้นมันติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมรถคันหน้าก็เลยหลบไปอีกเลนปรากฏว่าไฟเขียวมาซึ่งรถเราก็หยุด ไม่ได้ไงมันเบรกไม่อยู่มันก็ไปเลยไฟเขียวทีนี้ ก็เลยบ่ได้ไปตามไผ เพราะว่าปกติรถติดไฟแดงมันบ้างเขาเหยียบเบรกมันเหยียบบ่อยู่ไงมันลื่น ที่ไปตัดคันหน้า ไฟเขียวมาซอยพอดีเลย คันหน้ากับเปลี่ยนเลนกะทันหันพอ เลยปลอดภัย ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขณะนี้คุณครูกำลัง ขับรถอยู่ที่อเมริกานะคะเวลาขณะนี้ก็คือ สองทุ่มสิบเก้า นาที หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เออ ผ่านอยู่ หิมะตกเมื่อคืนนี้ แล้วก็ตอนเช้าก็ตกอีกนะคะ คงจะหยุดตอนบ่ายแหละตอนนี้ไม่มีหิมะตกแต่มีร่องรอยก็คือหิมะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะคะแต่ถนนเนี่ยเห็นโล่งไม่มีหิมะเพราะว่าเขาใช้รถเกรดนะคะ รถบางเกี่ยวกับรถแล่นไปแล่นมามันเหมือนเล่นเนาะ ก็เลยหาย มีแต่อยู่ข้างถนน ก็เลยดี อ้าอายมาแล้วอายมาแล้วหลายยังใจหายอยู่ อ่ะย่านใดบ่มาย่านรถเป็นนั่นเป็นนี่นะผมตอบเลย เอิ้นหาอยู่ว่าซั่น ส่งไปทางข้อความอยู่ก็ยังเงียบเลย โอ้ยถนนมันตื้น คนเหยียบคนเดินเมื่อกี้ล่ะยามรถเงินปืดเลย ขนาดใส่ผ้าใบ ใส่ผ้าใบ เพราะกลัวกลัวลื่นไงก็เลยใส่ผ้าใบ ปกติจะใส่ส้นสูงมาทำงาน อันนี้ใส่ผ้าใบ ขับขอบทางก็บ่เป็นนำเขาเด้อ ขับเลนขอบมีแต่ตีนเกาะอย่างเดียว เออสงสัยไอ้ตัวเนี้ยนะมันจะทำให้กระจก ใสใช่ไหม มันเขียนว่า front มันปุ่ม front เนี่ย ตอนนั้นไอ้ ครั้งล่าสุดอะที่หิมะตกนะกลับบ้านแบบว่ามองไม่เห็นทางเลยเพราะว่ากระจกมันเป็นฝ้าไง เดี๋ยวไปเห็นทางบัดนี้ มีคนแนะนำมา นี่ไงปุ่มกดเขาว่าสินะปุ่มกดให้ละลายหมอก กระจกกระสั่น ก็เลยกดจำไม่ได้ดอกเขาบอก วันนี้ก็เลยลองกดเบิ่ง ปุ่มมันเขียนว่า front อ่ะ อันนี้ กระจกใสเลย แต่ว่าเป็นปุ่มฉุกเฉินเด้อ ค่อยรู้จัก แนว กำลังใจ จากใครหนอ ก็เป็นทาง ให้แสงไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ มีดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ก็เป็นทานให้ฉันได้ไหม รู้สึกกระดับ ดีนะเนี่ยไม่มี เพื่อนเขาแซงมาไปแล้วมันเลยบ่มีรถ ขับ เราขับ อันนี้ขับ30นะ limit 40 <laughs> เดี๋ยวลองเร่ง speed จักหน่อยนะ <coughs> เพราะตัวฉันมัน คนเดิม ไปลบ แทนเขา จะไปได้ ได้ ว่าเด้ ได้ นี่ถนนมันโล่งแล้วล่ะถนนไม่มีอะไรแล้วถนนใหญ่ ถนนซอยนั่นน่ะ มี ฉันเองต้องถูกยาเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้ เป็นโรคกลับมา แทนเขา เพราะเป็นหน้าที่ ชอบใจ ของฉัน บ่อยเลย หวัด ใช้ฮีตเตอร์แรงจัง ยามเย็นเราพากันเดินเล่น เราพากันเดิน ถ้าบ่ร้องเพลงหาว พี่เจาะปากมาให้ร้องเพลงจริงๆ <laughs> จากกันไกล นานหลายปี ไม่มี ข่าว และวี่แวว อู้อากาศดีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขียวอย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งแดงเด้อ ไว้ผู้ขับไปฮอดก่อน ไม่อยากขับไปฮอด บ่กล้าบอกไผ หัวใจ มันเบาน้อง ได้เพียงจับจอบมองมอง หายทองคอย ในใจ เฝ้าลอยสบตา เรื่องเคยผ่านมาเกินไป โอ้น้องทุกคนยิ้มให้ หัวใจ คือจัง คู่แข่ง สิพร้อมลองอยู่บ่ รุ่นน้องมันจังมัน รอ ใจน้องหักเกินเขียน อยากเอาออกไป เพื่อใจ รักน้อง ก็ติดที่ตรงตำแหน่ง ผู้เขา ย้านเด้ ย้านตีว่าเอ้ยโท ถ้าบอกไปว่า เขา ย้านเจอคำเปรียบเลย บ่สมกันดอก ย้านน้องนั้นมองแล้วเยอะ ว่าเธอบ่อยู่สม ใจมันหัก สิห้ามใจจั่งใดได้ ถึงน้องสิห้องจั่งใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ แม่ใจ ไม่สู้เขาข้างซ้าย เรา แฟนเขาบ้าง น้ำตาฉันร่วงหลัง พวงมาลัย มีรถไฟอยู่กลางถนน หัวอกสั่น วิววิว พะวักพะวง ร่างกายสับสน เหมือนคนไม่มีหัวใจ เหลียวมองดูเบาะข้างเคียงว่างเปล่า ว่าเวเงียบเหงา สุดจะทนไหว คิดถึงแต่ครั้ง สดชื่นหัวใจ จะไปแห่งใด ฉันมีเธอเพียง แต่บัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผันแปร ความไม่แน่แท้ เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลาง เธอกับฉัน ต้องเดินกันคนละทาง เหลือเพียงเศษเสี้ยวความหวัง ใจ เอา ขอบไม่ลื่นเลยปะนี้ ที่ยังไม่อยากวิ่งขอบนะเนี่ยถนนมันลื่น น้ำตาฉันล่วงหลัง พวงมาลัย ฉันขี่รถไปอยู่กลางถนน หัวอกสั่น วิว วิว พะวักพะว จิตใจสับสน เหมือนคนไม่มีหัวใจ เลี้ยวมองดูเกาะข้างเคียงว่างเปล่า ว้าเหวเงียบเหงา สุดจะทนไหว คิดถึงแต่ครั้ง ยัง สดชื่นหัวใจ เออเออ ลื่น จะไปแห่งไหน ถึงมี เธอใจ ไม่ห่าง แต่บัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผันแปร ความไม่แน่แท้ เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลาง เธอและฉัน ต้องเดินกันคนละทาง เหลือเพียงเศษเสี้ยวความหวัง ฝังใจจนพร่ำเพรื่อ หยุดนะ ปิ้ว ในที่สุดก็ถึงบ้าน อัมวินอัมวิน ฉันชนะแล้ว เก็บ ของเก็บของอะไรที่ต้องการ มันอยู่ในนั้น กระเป๋าแดงอยู่หลังรถ ความจริงใจน้องยังปอง ในตัวพี่ หนึ่งในศักดิ์ศรี ของพี่ หรือไหม ให้เธอ ไม่เคย ไม่เคยมาใกล้ My God โอ้ย เขาเอิ้นว่าลมบัดจอด โอ้ย ลมบัดจอด ลมบัดจอด มื่น <laughs> ลื่นไถลไปกลางถนนเลย โอ้ย ฮ้องบักดัง ไทบ้านตื่นบ่เนาะ 2 ทุ่มกว่า <laughs> ลื่นไหม มื่นไหม เมื่อกี้ไหม เปิดท้ายรถมา เปิดแล้วปิดท้ายรถลง มื่นเตลิดไปกลางถนนเลย อู้ มาแล้ว <laughs> เขาเรียกว่า ลมบัดจอด จะน่าเห็นเนอะ ถนนไหม <laughs> โอ้ย ไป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  ขึ้นบ้าน หนาว หนาวลงไหลกันนะจ้า โอ้ย <laughs> เบิ้ลมังหันน่ะ พู้นน่ะ ถนนนั่นน่ะ มันเป็นน้ำแข็งน่ะ ลื่นไถลไปโน่นเลย เป็นสไลเดอร์เลยเมื่อกี้เนี่ย เอาหมา